BLUZONE วิถีชีวิตที่ยั่งยืน
5 อาหารชะลอวัยช่วยให้หน้าเด็ก ศาสตร์แห่งการชะลอวัยกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะวงการเครื่องสำอางที่กำลังแข่งกันคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อลดริ้วรอย ช่วยผิวหน้าดูอ่อนกว่าวัย เครื่องสำอางคือการบำรุงจากภายนอก แต่อย่าลืมนะคะว่าการบำรุงจากภายในก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เราจึงอยากแนะนำอาหาร 5 ประเภท ที่จะช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ให้คุณดูอ่อนวัยขึ้นจนเพื่อนทักเลยล่ะค่ะ 1. ชาเขียว ในที่นี้เราหมายถึงชาเขียวที่เป็นใบ หรือเป็นผงชงเองนะคะ ชาเขียวที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง จะมีคาเทคินช่วยจับอนุมูลอิสระ ช่วยร่างกายป้องกันเซลล์ร้ายอย่างมะเร็ง แก้ปัญหาภาวะดื้ออินซูลิน บ่อเกิดของโรคเบาหวาน ช่วยป้องกันโรคหัวใจ สามารถเผาผลาญไขมันและต้านการอักเสบที่เกิดกับอวัยวะภายในอีกด้วยค่ะ 2. ดาร์กช็อกโกแลต เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่าช็อกโกแลตกินแล้วอ้วน สิวขึ้น นั่นเป็นผลจากการกินช็อกโกแลตผิดประเภท และกินเกินพอดีค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตชนิด 70% ขึ้นไป ที่มีปริมาณน้ำตาลเพียงน้อยนิด เป็นช็อกโกแลตประเภทที่กินแล้วช่วยให้ผิวสวย แถมสุขภาพดีค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระในช็อกโกแลตรวมถึงวิตามิน A E และ B ที่ช่วยในการไหลเวียนเลือด จะป้องกันผิวจากแสงแดด ป้องกันริ้วรอย ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยลดความดัน และช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินด้วยค่ะ 3. เครื่องเทศ ไม่ได้แค่ทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่ยังเปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะ เช่น อบเชย ช่วยให้ผิวแข็งแรงและยืดหยุ่น ลดไขมันในเลือด ลดความดัน พริก มีสารให้ความเผ็ดร้อน ชื่อไคเซปซิน มีคุณสมบัติช่วยลดริ้วรอย และกระตุ้นสารเอนโดรฟิน ขิง ช่วยป้องกันการอักเสบ ลดเลือนริ้วรอย ฝ้า กระ 4. ผักสด แน่นอนค่ะ ผักสดยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ไม่เพียงกับการชะลอวัย แต่ยังหาทานง่ายสำหรับใครที่อยากให้ผิวดูอ่อนวัย ผักที่จำเป็นต่อการชะลอวัย คือผักกลุ่มที่มีวิตามินซีสูง ที่จะช่วยให้ผิวสร้างและรักษาคอลลาเจนไว้ได้ดีค่ะ 5. ปลาไขมันสูง หรือปลาจากทะเลเขตน้ำเย็น เช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล ปลาพวกนี้อุดมไปด้วยไขมันดีและโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยลดการอักเสบในเซลล์ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ลดริ้วรอย ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันลำไส้อักเสบ และโรคอื่นๆอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าอาหารทั้ง 5 ประเภท ล้วนเต็มไปด้วยประโยชน์ หากลองทานและดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย ก็จะช่วยให้คุณดูเด็กลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ